สวัสดีค่ะ น้อยทำสวนค่ะ วันนี้แม่น้อยจะพามา ตัดยอดของหม่อนเชียงใหม่ค่ะ เพื่อให้เขา แตกลูก แล้วก็ลูกจะได้ขยายโตๆนะคะ นี่มาดูเลยค่ะว่ามีลูกหรือยัง นี่ ไหมลูกเยอะอยู่นะคะ ได้อยู่ลูก มองเห็นไหมคะ จะสะท้อนแสงนิดนึง นี่ ลูกเล็กๆขึ้นมาเยอะแล้วค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยจะตัดยอดเขาออกนะคะ จะเอายอดไปต้มน้ำปลาร้าจ้ะ ยอดเขาต้มน้ำปลาร้าอร่อยนะคะ น้ำปลาร้าใส่หลายๆอย่างเนาะ ยอดกระถิน แล้วก็เนี่ยยอดหม่อน นี่เป็นหม่อนเชียงใหม่นะคะ หม่อนเชียงใหม่เนี่ยเราก็ใส่ไปทั้งนี้เลยค่ะ ล้างให้สะอาดแล้วก็ใส่ไป ขดไปในหม้อนะคะ กี่ใบก็ แม่น้อยจะใส่สัก 5-6 กิ่ง ใส่เยอะๆอร่อยค่ะ มีประโยชน์ด้วย ตัด ตัดออกอย่างเงี้ยค่ะ เอาตัดออกให้หมด ทุกกิ่งเลย เพื่อที่จะให้เขา นำสารอาหารไปเลี้ยงลูกนะคะ เรียบร้อยแล้วก็จะตัดใบออกบ้างค่ะทีนี้ ตัดใบออกเพื่อให้เขา นำสารอาหารไปเลี้ยงลูกให้เราเนาะ เราจะได้กินลูกใหญ่ๆนะคะ เหลือเอาไว้ให้เขาปรุงอาหารนิดหน่อยค่ะ ใบ ตัดบัวยังเหลือเยื่อใย ตัดใจไม่เหลือ เลย ตัดให้โปร่งๆก็ดีนะคะ จะได้ ง่ายต่อการ เก็บลูก <laughs> จะได้มองเห็นลูกค่ะ เนี่ยดูโคนสิ งอกมาอีกแล้ว เนี่ยแตกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ ตัดออกหน่อย รอกินลูกมัลเบอรี่กัน เอาไปทำน้ำปั่นปนกับผสมรวมกับ สับปะรด ใบเคล ใบบัวบก กล้วยหอม นมสด น้ำผึ้งสักนิด เวลาเหนื่อยๆทำงานเหนื่อยๆ ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ก็ได้ค่ะ เวลาทำงานเหนื่อยๆก็ไปตักๆกิน ละลายกิน อร่อยค่ะ ชื่นใจมีประโยชน์ดีกว่ากินพวกน้ำอัดลมนะคะ น้ำแดงน้ำอัดลมอย่างเงี้ย คือร่างกายเราต้องการน้ำตาลเนาะ แล้วก็ กินน้ำตาลจากเนี่ยค่ะ ผลไม้จากน้ำผึ้งแทน น้ำเชื่อมนะคะ น้ำเชื่อมนี่ไม่จำเป็นก็ ลดได้ก็ดีนะคะ อายุมากก็อายุมากหรืออายุน้อยเนี่ยก็ไม่ดีนะคะ น้ำตาลกินหวานๆเยอะๆ น้ำตาลไปทำให้ ร่างกายอักเสบนะคะ เนื้อเยื่อของเราอักเสบค่ะ น้ำตาล เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ รับความหวานจากพืชผักผลไม้นะ ก็พอแล้ว อันไหนที่หวานเยอะก็เลี่ยงๆนะคะ ผลไม้ที่สุกอมเยอะเกินก็เลี่ยงได้ก็เลี่ยงนะคะ เขาให้กินผลไม้ที่แบบห่ำๆแบบ กลางสุกกลางดิบอะค่ะ เขาบอกว่าดีมีวิตามินซีด้วยวิตามิน คือวิตามินซีวิตามินอีวิตามินเอ ความหวานจะน้อย นี่เรียบร้อยละ รอกินลูกมัลเบอรี่กันนะจ๊ะ เห็นไหม นี่ปลูกได้ยังไม่ถึงปีเลยจ้ะมัลเบอรี่แม่น้อย เดี๋ยวกิ่งก้านนี้แม่น้อยจะเอาไปต้มน้ำปลาร้านะจ๊ะ ร่างกายขาดปลาร้าไม่ได้ <laughs> น้ำปลาร้าเนี่ยต้มใส่อันนี้อร่อยนะขิง ใส่ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด หม่อนเนี่ยกิ่งหม่อน แล้วก็กิ่ง กระถินนะคะ เนี่ยตัดประมาณนี้เลยค่ะ กิ่งกระถิน ก็ตัดประมาณนี้เหมือนกันนะ ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ กระเทียมดอง ทั้งเนื้อทั้งน้ำนะ ทั้งหัวทั้งน้ำเลยค่ะ กระเทียมดอง นี่เราจะให้ดูขิง เดี๋ยวจะมาเก็บขิง ดึงมาเลย ดึงมาสัก โอ้ เนี่ยจะใส่ขิงด้วยค่ะ หัวยังไม่ใหญ่เลยค่ะ แต่ว่าบังคับใช้ <laughs> ไม่มีใช้แล้วค่ะ บังคับใช้ ยังโตไม่ทัน ปลูกยังไม่ได้นานเลยค่ะ ถามว่าได้ดูแลไหมก็ไม่ค่อยได้ดูแลเลยในกระถางนี้ เดี๋ยวแม่น้อยจะพาไปดูอันที่เขาสวยๆนะคะ เนี่ยจ้ะหม่องนี้จะงามจ้ะขิง เห็นไหมออกดอกแล้ว ค่อยๆค่อยๆเวียนหัวเวียนหัว เนี่ยค่ะ ออกดอกแล้ว ตรงนี้จะงามเพราะว่าใกล้กองปุ๋ยหมักแม่น้อย แล้วแม่น้อยก็ขยายออกมาทางนี้ด้วยค่ะเนี่ย ใหญ่เป็นกอแล้วก็ด้านหลังนู้นด้วย ชอบกินขิงค่ะ ปลาเจียน ซีอิ๊วแล้วก็อะไรนะ เมนูขิงอ่ะแม่น้อยชอบนะคะ ใส่ใน แกงน้ำยากะทิปลาก็อร่อยนะคะ ขิงอ่อนหั่นเป็นแว่นๆน่ะนะ ใส่ในน้ำยากะทิปลาก็อร่อย นี่เห็นไหมขิง ไปแล้วจ้าขอบคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ